สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน พบกับผมวันนี้ม่อนสุปกรณ์และทีมงานในช่องม่อนคลาสสิก วันนี้ผมจะพาไปย้อนตำนานดูตำนานพระธาตุถล่มแห่งจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นโบราณสถานที่เชื่อมโยงกับตำนานองค์พระธาตุพนมแห่งจังหวัดนครพนม และข้างหลังของผมนี้ก็คือวัดพระธาตุอูบมุง บ้านสร้างบุตำบลโพสีสว่างอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด ประวัติและตำนานจะเป็นเช่นไร และองค์พระธาตุจะเป็นอย่างไร ผมจะตาม ผมจะพาไปชม ตามผมมาครับ แล้วก็เข้ามาถึงแล้วนะครับ วัดพระธาตุอุบมุงแห่งนี้ และด้านหลังของผมก็คือองค์พระธาตุจำลองที่มีการก่อสร้างขึ้นมาใหม่ครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นจุดกราบไหว้บูชา และเราจะเห็นรูปเหมือนเท่าขนาดเท่าองค์จริงของหลวงปู่ทองมาถาวโร อดีตเจ้าอาวาสรูปที่สองของวัดแห่งนี้ ซึ่งท่านได้มาครองวัดแห่งนี้เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึงปีพศสองพันห้าร้อย และได้นำพาชาวบ้านก่อสร้างพระธาตุอูบมุงแห่งนี้ขึ้นต่อเติมจากพระอาจารย์ของท่าน คือหลวงปู่สิงห์ทอง ส่วนประวัติและตำนานเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่เรามาสักการะพระธาตุและหลวงปู่ก่อนตามมาครับก่อสร้างพระธาตุนะครับ ได้กล่าวว่าเมื่อท่านหลวงปู่ทองมาถาวโรท่านได้มาจำพรรษาต่อจากหลวงปู่สิงห์ทองซึ่งเป็นอาจารย์ของท่านณวัดแห่งนี้ ท่านได้ไปพบเจอใบลานเก่าที่จารเป็นอักษรขอมนะครับ บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับพระธาตุซึ่งกล่าวว่าเมื่อปีสองพันเมื่อปีพศแปดพระมหากัสสปะนะครับท่านได้นำพระอุรังคธาตุมาจากชมพูทวีปเพื่อมาสร้างองค์พระธาตุพนมที่ภูกำพร้านะครับ และได้เป่าประกาศตลอดทางที่เดินเดินทางมา เจ้าเมืองเมืองศรีลังกากล่าวว่าอย่างนั้นนะครับ ชื่อว่าพญาแก้วทุมมานะครับ ได้เกิดศรัทธาและจะตามขบวนมาแต่ตามมาไม่ทัน และได้นำพระอังคารธาตุนะครับ ซึ่งเชื่อว่าเป็นเท่ากระดูกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ติดตามมาด้วยเพื่อจะไปบรรจุที่องค์พระธาตุพนม แต่พอมาถึงจุดจุดนี้ครับ เดินทางมาถึงจุดจุดนี้ และได้รับทราบข่าวว่าองค์พระธาตุพนมนั้นได้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว และได้ปิดพระธาตุไปเรียบร้อยแล้ว จึงได้มองหาทำเลที่เหมาะสมในการที่จะสร้างพระธาตุที่จะครอบพระอังคารธาตุที่ตัวเองได้นำมาด้วยนั้น และได้มามองเห็นจุดๆนี้ซึ่งเป็นเนินดิน และได้สร้างพระธาตุครอบไว้ ซึ่งเชื่อว่าเมื่อครั้งแรกสร้างเป็นพระธาตุสร้างด้วยศิลาแลง ลักษณะเป็นกระดองเต่านะครับ เป็นกระดองเต่าคว่ำซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นในลักษณะของ พระธาตุที่เมืองสารจี แคว้นมัธยมประเทศของประเทศอินเดียนะครับ น่าจะเป็นลักษณะนั้น กาลเวลาผ่านไปครับ บ้านเมืองได้รกร้างลงนะครับ หลวงปู่สิงห์ทองนะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงปู่โพทองมาถาวโร ท่านได้เดินทางธุดงค์มา และได้มาก่อสร้างเจดีย์ครอบไว้ แต่ยังไม่แล้วเสร็จท่านก็มรณภาพก่อน แต่ก่อนที่ท่านจะมรณภาพ ท่านได้สั่งเสียกับหลวงปู่ทองมาถาวโรว่า ขอให้สร้างเจดีย์นี้ให้แล้วเสร็จเพื่อที่จะได้เคียงคู่กับองค์พระธาตุพนมนะครับ ซึ่งกาลเวลาต่อมาครับ สันนิษฐานว่าในช่วงที่ก่อสร้างนั้นน่าจะเป็นช่วงปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อย ที่ท่านได้มาครองเป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้นะครับ หลวงปู่ทองมา แต่สร้างไปไม่แล้วเสร็จครับกำลังจะถึงยอดเขาว่าอย่างนั้นนะครับกำลังจะก่อสร้างถึงยอดแต่ปรากฏว่าพระธาตุได้เกิดรอยร้าวแตก ก็เลยหยุดการก่อสร้างนะครับ กาลเวลาผ่านไปครับจนถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เกิดฝนตกหนักในยุคยุคสมัยนั้นในภาคอีสานครับเกิดฝนตกหนักพายุมีลมกระโชกแรง ช่วงเวลากลางวันครับ องค์พระธาตุได้พังถล่มลงมานะครับเป็นช่วงเวลากลางวัน และในวันเดียวกันแต่เป็นช่วงเวลากลางคืน องค์พระธาตุพนมก็ได้ถล่มลงมาเช่นกัน ซึ่งเป็นวันเดียวกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากนะครับ แต่พระธาตุ อูบมุงนี้ได้พังถล่มลงมาก่อน ส่วนพระธาตุพนมนั้นถล่มลงมาในช่วงเวลากลางคืนของวันที่ สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็น อัศจรรย์มากนะครับ เพราะว่าเป็นวันเดียวกันที่ถล่มลงมา แต่องค์พระธาตุพนมนั้นได้รับการบูรณะและก่อสร้างแล้วเสร็จภายในปีนั้น แต่พระธาตุอูบมุงครับด้วยความเชื่อของชาวบ้าน ไม่มีใครกล้าที่จะแตะต้องหรือไปโยกย้ายสิ่งของ เลยทำให้พระธาตุพังลงมาแล้วก็อยู่อย่างนั้นนะครับ กราบพระธาตุองค์นี้เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ยังเห็นพระธาตุองค์เดิมที่พังถล่มลงมานะครับ แล้วก็ได้ถ่ายภาพเก็บไว้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ชมนะครับ ยังไม่มีการบูรณะนะครับ ซึ่งชาวบ้าน ในระหว่างนั้นก็กำลังรวบรวมทุนทรัพย์ปัจจัยนะครับ ในการที่จะบูรณะพระธาตุองค์ใหม่นะครับ และล่าสุดปีนี้ครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการก่อสร้างพระธาตุองค์ใหม่ ครอบทับพระธาตุองค์เดิมไว้ตามที่เห็นในภาพนี้นะครับ ซึ่งยังคงลักษณะเขาโครงเดิมอยู่นะครับ แต่ว่าส่วนพระธาตุที่เป็นอิฐชั้นอิฐเดิมที่หลวงปู่ทองมาและทายกทายิกาที่ได้ร่วมสร้างกันไว้เมื่อครั้งก่อน ก็ได้มีการเก็บรวบรวมไว้ที่อาคารหลังนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชม นะครับ ก็จะเป็นการเก็บรักษาซากอิฐเดิมขององค์พระธาตุเจดีย์องค์เดิมที่ได้หักพังทลายลงมา และได้นำมาเก็บรักษาไว้ที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมนะครับ นี่คืออิฐเดิมขององค์พระธาตุนะครับ ซึ่งจะเป็นอิฐก้อนใหญ่มากนะครับ ตามประวัติตามที่ผมกล่าวก็คือท่านหลวงปู่ทองมาถาวโรท่านได้ รวบรวมชาวบ้านมาก่อสร้างโดยนะครับนำอิฐนะนำดินนะครับจากหนองน้ำที่อยู่ใกล้เคียงนะครับนำมาปั้นและเผานะครับและเชื่อมเชื่อมต่อกันด้วยยางบงหรือยางไม้นะครับก่อเป็นอิฐเป็นองค์พระธาตุขึ้นมานะครับนี่คืออิฐเดิมทั้งหมดนะครับ ช่วงเวลานั้นที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาดคือช่วงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อย ซึ่งสันนิษฐานว่าท่านได้ก่อสร้างพระธาตุในราวๆปีพศนั้นนะครับ จะยังคงเห็นลวดลายเดิมอยู่นะครับที่พระธาตุได้ถล่มลงมานะครับ จะมีลักษณะคล้ายๆกับองค์พระธาตุพนมนะครับส่วนฐานนะครับ กรมศิลปากรได้มีการขุดพระธาตุองค์นี้เพื่อบูรณะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดถึงหกสิบสอง นะครับ ปรากฏว่าไม่พบ วัตถุใดยกเว้นนะครับมีไหโบราณหนึ่งชิ้นนะครับ ซึ่งทางวัดก็ได้เก็บรักษาไว้นะครับ ที่เจองูด้วยนะครับเกือบฉกขาตากล้องนะครับโอ้ย <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สงสัยเป็นพญานาคนะครับ มารักษาพระธาตุนะครับ ม่อนคลาสสิกและก็ทีมงานนะครับไม่มีเจตนาที่จะลบหลู่สถานที่หรือบุคคลบุคคลใดที่เกี่ยวข้องนะครับแต่เพียงแค่อยากจะนำเสนอนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติและตำนานสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็โบราณสถานต่างๆเพื่อเชิญชวนให้พุทธศาสนิกชนครับที่มีเวลาที่มีโอกาสได้เข้ามากราบนมัสการเพื่อเผยแผ่บารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือนะครับเพื่อ แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ให้มาขอพรกันนะครับดังเช่นที่ผมได้มาวันนี้สุดท้ายก็อยากจะขอเชิญชวนให้พุทธศาสนิกชนผู้เดินทางผ่านไปผ่านมาที่อำเภอ โพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดแห่งนี้ได้เข้ามากราบนมัสการองค์พระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตและครอบครัวนะครับสุดท้ายก็ต้องขอให้บารมีองค์พระธาตุปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละธนสารสมบัติต่างๆนะครับสวัสดีครับ